สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JXZPERx ทู นะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมเสียงเป็นอย่างนี้ โอ้ย ทำไมถนนเนี่ยว่ามันต้องมีร่องๆด้วยวะ เนี่ย หรือขับรถขึ้นก็ไม่ได้ เนี่ย พังหมดอะรถกูเนี่ย เออ เมื่อกี้พูดอะไรวะ นี่รถใหม่ของเรา จี ที โอ อันนี้ก็เดิมๆเลยนะครับ ว่าจะมาลองให้ดูอยู่ตั้งแต่แรกแล้ว ลืม ไม่ได้มีเวลาอัดคลิปเท่าไหร่ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะทุกคน โอ้โหย เลี้ยวนิดเลี้ยวหน่อยแม่งก็พุ่งจวดเลย ตอนนี้ผมก็ โอ้ย เฮียมาเดินเฮียอะไรกลางถนนงี้วะ เอา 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 ตอนนี้ผมก็กำลังจะขึ้นอาวุธนะทุกคน เดี๋ยวมาดูก่อนว่ามันใช้วัตถุดิบอะไรบ้าง ผมจะขึ้นมาเชเนี่ย ดีป่าวะ มาเชอ่ะ ใช้เงินเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห ล้านห้าเลยเหรอวะ สงสัยเราต้องให้ก๊อปแล้วมั้ง สงสัยน่าจะได้ขึ้นไม้ก๊อปก่อนว่ะทุกคน มาเชมัน โอ้โห ล้านห้า เอาไม้ก๊อปก่อนดีกว่า ใช้เงินหกแสน แต่ตอนนี้ผมมีแสนกับห้าพัน เงินสดอีกหมื่นป่ะ แล้วก็เมื่อกี้เพิ่งไปฟาร์มมา เห็นแล้วท้อเลยว่ะแม่ง กว่าจะฟาร์มได้แต่ละทีเหี้ย เอา เอาส้นตีน เป็นเหี้ยอะไรวะ ขอเอามึงได้ไหม ขอเอามึงได้ไหมฮะ ไอสัตว์ฮะ มันเป็น แล้วมันรถกูมันเป็นเหี้ยอะไรวะ ชนเขาเหี้ยแต่ตัวเองปิวน่ารกอืมเป็นควยเลยอะ เหี้ย ชนแล้วก็แทนที่จะหยุดเลยนะไอสัตว์แม่งเสือก ชนแล้วก็ชนอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยนรก ถ้ากูมีอาวุธนะ ไอ้เหี้ย ชนแล้วแทนที่จะแบบเบี่ยงออกไอ้เหี้ยที่ไหนได้แม่งยิ่งชนยิ่งชนนรก แล้วกูเป็นเหี้ยอะไรรถเหี้ยเนี่ยฮะมันบางอะไรขนาดนี้วะ แม่งชนรถแบบว่ารถ แง่งๆรถผู้เล่นใหม่อ่ะ ชนเขาแต่เขาไม่ปิวตัวเองปิวไอ้เหี้ย อะไรวะ โคตรจะงงเลย แม่งชนเขาแต่ตัวเองแม่งขึ้นไปอยู่บนรถเขาไอ้สัสให้เขาชนซ้ำอีก เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ แต่ละอย่าง ตอนนี้บอกเลยว่ายาแม่งราคาดีจัดอะ ไอ้เหี้ย ชนเขาแต่ตัวเองแม่งปิวไอ้สัส ไอ้เหี้ยอะไรกูงงจัดเลย หัวไอ้เสื้อแดงแม่งรอขโมยรถแน่เลยเชื่อผมไหม ไอ้เหี้ยชนเขาแต่ตัวเองปิว โคตรน่าปิเลย ได้เท่าไหร่วะเมื่อกี้ เอาเงินเข้าธนาคารแป๊บนึง ก็มีอาวุธนะเมื่อกี้เนี่ยแม่งกูจะลงไปหวดแม่งเลย ไม่ถือว่าเลื้อนด้วยแบบเนี้ยจะเอาเป็นสตอรี่อะ อะไรวะโอ้เหี้ยไฟดับอีก โอ้ ทำอะไรดีวะทุกคน แม่ง เดี๋ยวนะ จะมารีวิวรถมันก็ไม่มีอะไรให้รีวิวหรอกสภาพ ไปเทรนนิ่งดีกว่าไหม จะไป training นี่หรอวะ แล้วไอ้นี่มันเป็นเหี้ยอะไรของมันเนี่ย มันเป็นเหี้ยอะไร ตกปลาดีไหมวะ ตกปลาดีกว่าไป คลิปมันจะสั้นเกินอ่ะ แต่ training ไว้ต่างหากแล้วกัน ไอ้เหี้ย กูอย่างงง ชนเขาแต่ตัวเองแม่งกระเด็น คือเหี้ยอะไรวะ รถเหี้ยนี่ มึงรถหรือว่ามึงกล่องกระดาษเนี่ย ไอ้เหี้ยนั่นก็ชนไม่ดู ขับรถไม่ดูหีดูแตดเลย ขออภัยนะคำหยาบนะทุกคน แม่ง แทนที่จะชนปุ๊บแม่งแทนที่จะเบาเครื่องหรือไม่ก็แบบหักหลบอะไรเงี้ยนะ แต่ผมก็ยอมรับว่าบางทีผมอาจจะผิดแหละ เพราะว่าผมออกมาไม่ได้ดูไง เออแต่มึงชนมึงก็เอออะ เบาเครื่องไอ้เหี้ยนี่ยิ่งชนยิ่งเล่นแล้ว รถกูก็ขวางอยู่งั้นแม่งก็ยิ่งชนกู เหมือนประมาณแบบไอ้สัตว์มาดิมาดิมาดิอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ย เหมือนเมื่อกี้นี่กูจะเหยียบแม่งเป็นหนึ่งทีมั้งไอ้สัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ยน่าจะเหยียบแม่งให้ตาย โคตรส้นตีนว่ะ สัตว์เกือบตกน้ำ ตกปลาดิเฮ้ย เอ้ากูซื้อเหยื่อมาแล้วไม่ใช่หรือ ไหนวะ เมื่อกี้นี่กูว่ากูซื้อเหยื่อแล้วไม่ใช่เหรอ อะไรของกูวะเนี่ย แม่งอารมณ์เสียแค่นาทีกูเบาเลยทีเนี้ย โอ้ยเหี้ยรถเหี้ยนี่ก็ เนี่ย ขอบถนนแม่งยังปีนขึ้นไม่ได้เลยเฮ้ยมึงจะไปทำอะไรได้วะ หนีใครได้ชนใครได้วะแบบเนี้ย ชนเขาตัวเองก็ปิวเหี้ยกูไม่แปลกใจเลย ไฟดับโอ้ยเหี้ยไปเถอะไป ไปเทรนนิ่งไหม โอ้ย เก็บหญ้าอยากเก็บยู่แต่แม่งเก็บนานว่ะ ไปเทรนนิ่งแล้วกันว่ะเก็บรถก่อน ไปลงกับคนในเทรนนิ่งดีกว่า โอ้ ว่าจะมาฟาร์มเงียบๆ จะมีคนเล่นไหมวะเวลาเนี้ยตีหนึ่งครึ่งไงเห็นปะ <laughs> จะมีคนเล่น เบาเสียงก่อนเลยเดี๋ยวแม่ง แบบแม่งไม่โหลดอีกไอ้เหี้ยพวกผมแม่งวันนี้ยังไม่ได้เข้าเลย ไหนลองไม้กอล์ฟหน่อยดิแม่งแรงปะวะเหี้ย ก็แรงอยู่นะ ถ้าแบบว่า เขาไม่ใส่เกราะมันก็แรงอ่ะ เฮ้ย ไม่กูตีไม่ได้อ่ะ แหมมาดิวะ หัวรังหัวร้อนอยู่ในตอนเนี้ย สัตว์ไม่วิ่งวะ กระโดดเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ยฮะ มาดิ มึงมาไอ้สัตว์มึงมาไอ้เหี้ยตายยังตาย เอาไอ้เหี้ยนี่มึงอะไรเนี่ย มัวบ้านงานเนี่ย กูขอมัวด้วยดิเงี้ยไอ้เหี้ยมา ขอมัวเลยสัตว์กูขอมัวเลยสัตว์ปั๊มเกาะเลย มาไอ้เหี้ย อะไรของแม่งวะ มันก็แรงอยู่นะ ถ้าแบบเป็นไอ้เฮียไอ้เฮียนั่นเมื่อกี้เนี่ย แล้วมึงไม่ใส่ก่อนแล้วกูมีนี่นะ กูจะหวดแม่งให้ ข้อหาจะขับรถกวนส้นตีนไอ้เฮีย มามามาไอ้เฮีย มีกามาจิ้มเกาะทีนึงด้วยนะไอ้สัตว์ มาดิ ขออภัยนะคำหยาบจริงๆนะทุกคน โอ้โห ทำไมตัวละครกูมันโดดเฮียอะไรงี้วะ อืมอืมอืม อืมเอื้อ ตัวละครกูมันโดดอะ โอ้ย ไม่ได้เข้านานวะ มามา สัตว์มีคนมั่วกูอีกแล้ว จะมั่วทำเหี้ยอะไรวะ คุย โอ้
กูไอ้ยี่กากสองหนึ่งไม่ไหวกับกูไอ้เหี้ย
ปัญญาอ่อน ปัญญาอ่อนเหี้ยอะไรวะสัตว์
โง่ชิบหาย
กูรอแม่งดิเหี้ย
เนี่ย
อ่าโล
คุย
แล้วเราด่าพี่ทำไม เราไม่รักพี่แล้วเหรอ โลด่าพี่ทำไม
กูด่าถามมึงอะเขาก็จบไม่จบแหละ
มาดิมึงอะ มึงกับกูเนี่ยมา
เรื่องก็จะแย่แหละลงมา
มาแน่
ไอ้กูไอ้ควาย
มาไอสัตว์มาดิ
โลที่ขยายกู
หวยล่าเหี้ย นรก เลื้อนชิบหาย
ไม่เลิกแค่มีโอมีแค่เดียวอยากที่อะไรบ้าง ค่ะ ครับ หน่อยนะ
เฮ้ยไอ้แม็ก แม่มึงอะ กลัวอะไร
มึงมัวบ้านงานเหรอวะ
ไอ้แม็กไอ้หนุ่ม ไอ้พ่อ แม่มึง เฮ้ยเดี๋ยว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 
ใครเปิดกูเสียบมาแหละเดี๋ยวก่อน
ห้าทีมันกลับมาแล้วเหรอเนี่ย
ขอเปิดเสียงนิดนึงแล้วกันไม่รู้แม่งพูดเหี้ยอะไรกัน
เนี่ยนี่โดนแล้ว
แล้ว
สามรอบ เนี่ยนี่โดนแล้ว ไม่อยากโดนแบนเลย
โอ้ยเหี้ยไม่มีใครอยากเล่นกับกูหน่อยหรือไงวะ ขอลองไม้กอล์ฟใหม่ดิ โอ้ กูเบื่อจังเลยเล่นในโทรศัพท์เนี่ย มึงจะเอาเหรอวะ มึงจะเลื้อนกับกูเหรอไอ้สัตว์ ก่อนเดียวปะเนี่ย อย่าลืมแน่ไอ้สัตว์ ว่าอะไรของมึงเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่ยัดเกาะนะ เดี๋ยวถ้ามึงถ้ากูเล่นกับมึงอีกรอบนึงมึงยังยัดเกาะนะไอ้สัตว์ โอ้ย แต่ละองค์
คันแขวคันแขว
มันไม่มีใครเล่นเหรอวะเนี่ย
ถ้าเบื่อ
เออเนี่ยมา มาแน่ไอ้เหี้ย
เบื่อลงบอกไม่อยาก
ไอ้อาร์ม
โดนอีกแล้วเหรอ ใช่
ไม่ยัดเกาะนะไอ้สัตว์ ไม่ยัดเกาะนะ ไม่ ไม่ โอ้ยเหี้ย
หนูรีให้ หนูรีให้นะขอบคุณหนูเดี๋ยวนี้
เฮ้ยค่านี้ห้าบาท
อืม หนูก็เป็นคนคิดไม่ใช่พี่
โอ้เหี้ยมึงมึงจะมาเล่นหรือมึงจะอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์ นี่มันเทรนนิ่งนะเว้ย เดี๋ยวเอาให้ครบยี่สิบนาทีก่อน เดี๋ยวค่อยลงคลิปแล้วกัน เออถ้าแบบไม่วิ่งและตีเนี่ยน่าจะได้อยู่ไม่กรอบอะ เออได้อยู่นะกับไอ้พวกที่แบบ ไม่มีเกาะ น่าจะพอสู้ได้อยู่ถึงมีเกาะก็น่าจะพอสู้ได้ถ้าแบบ มีเชิงหน่อย เนี่ยตายแล้วแค่เนี้ย มึงยัดเกาะปะเนี่ยเออ เฮ้ย
มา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 เปลี่ยนตัว
ทำไมเกาะมันแตกยากจังวะ แม่งเอ้ยไม่ได้เข้าบ่อยนี่ เหมือนมันแอบยัดเกาะเนียนๆมาวะไอ้เหี้ยเนี่ย เหมือนตอนแรกมันจะแบบเดี๋ยวเดี๋ยวดูใหม่นะ เหมือนมือมันแบบ เหมือนผมแบบฟันไปชึบสองชึบแรกแล้วมันกดใส่เกาะเลยอะเมื่อกี้ เกาะแม่งแตกยากกว่าปกติไอ้สัส เดี๋ยวคอยดูนะว่าใช่ไหม เนี่ยผมฟันมันก่อนเลยนะเออเนี่ยมันต้องอย่างงี้เว้ยเหี้ย เฮ้ย อืม ขออีกทีดิ ตัวมึงเล็กกับมันฟันยากไอ้เหี้ย เนี่ยแล้วกูก็กระโดดหัวมึงเนี่ย รอบนี้เสร็จกูสัตว์รอบนี้เสร็จกู ก่อแตกก่อแตกแล้วนะก่อแตก
พี่อาร์ม
อืม
พี่ฮาร์ดี้จะรีบมาเองไงมาแล้ว
ไอสัตว์มีการเรียกผัวด้วยนะ
เย้มีความสุขที่สุดเลย ต้องต้องขอโทษด้วยนะคะที่
คืออะไรวะไอสัตว์สองสอง
บางทีอาจ
ไออ่อนให้อีกแล้ว
เสียงคนที่เล่นด้วย
เอ้า
เพราะว่าหนู
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าจะเล่นสองสองไอ้สัตว์เห็นไอ้ตัวเหี้ยนั้นหมุน
โดนไป
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยพูดไม่ได้เลยอะคนไทยไหม
อยู่ๆวิ่งมาโจ๊กกูเฉย เล่นอย่างนี้นะครับ มาดิ ก่อนได้เปรียบไอ้สัส เกาะมึงแตกยากจังวะไอ้เหี้ยดูดิเกาะมันยังไม่แตกเลยอ่ะ เฮ้ย ไอสัตว์มึงยัดเกาะแล้วเนี่ย ควยฟันมันสิบฉับไอสัตว์เกาะยังไม่แตกเลย ไอ้เหี้ยแล้วรู้สึกเหมือนเมื่อกี้นี้เกาะแตกไปรอบนึงแล้วนะแล้วแม่งเกาะมาจากไหนยังไม่รู้ไอ้เหี้ยนี่ สัตว์เหลี่ยมเย็ดแม่
เฮ้ย
เหลี่ยมเหรอ
ไหน
เหลี่ยมเหรอเหลี่ยมเหรอไอ้สัตว์เมื่อกี้หืมหืม
ไหน
โอ้ ตัวแม่งเล็กแล้วแม่งแบบ เออลองเอาไก่เฮียนี้มา
บ็อกซิ่งที่แบบ
เอาไอ้สัตว์ เนี่ยมันกระโดดอย่างเดียวเลยสัตว์เอ้ย มาแน่เฮีย มึงจะไปนัวเขาทำไมวะ
ที่ก่อนแทง
อืม สัตว์นึกจะเข้าก็เข้าเนาะไอ้เหี้ย กูไม่ได้ใส่เกราะนะเนี่ย เฮ้ยแล้วทำไมเกราะกูไม่ลดเลยวะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเกราะกูไม่ลดเลย หรือมันฟันกูไม่โดนเลยวะงง ไอ้เหี้ยนี่ฟันกูไม่โดนเลยนะเนี่ย
ทำน้องกูเหรอ
ก็
ทำน้องกูเหรอไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเหลือนนี่มึงมาดิ มาดิ คุยอะไรอะคุยอะไรอะ
ทำ
คุยอะไรมึง
ไม่ลูกตุ๊ดนะเพื่อน
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเลือนไอ้สัตว์มานี่ดิ
ต่อย ต่อยทำต่อยเฮ้ย
คุยอะไรอะคุยอะไรอะคุยอะไรมึงคุยอะไรมึงไอ้สัตว์
ทำต่อหาพ่อ ปาก ต่อควาย
พี่กลับมาเล่นกับหนู <laughs>
ไม่เอาแฟนใหม่กลับมาทำไม ไปหมดแม่งเลย
บ่นเหี้ยอะไร มันได้ยินกูพูดมาไอ้เหี้ย <laughs> โอ้ยเหี้ยไปดีกว่าวะ โอเคทุกคนก็ ขอให้เจอกันนะครับ see you again สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย